อ๋อ
ขาดเลย 3 นิ้ว
ครับอ่า อ่า
อีก2 นิ้วก็หัก
ฮะ
หักครับหักแบบว่า บิดรูปร่างนะครับ คือมันต้มมัน
แตกร้าวร้าว
คือทั้งมือนี่พังเลยไปท่านน่ะ
เกือบพังนะครับแต่ถ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วันที่11ทำงานอีกแล้ว เตรียมของไว้ขาย อะไรคะ
ทอดมันข้าวโพดค่ะ
ขายดีไหมคะ
อืม ขายดีนะคะแซ่บ
confirm อย่าเอ็ดไป อ้าวไปไหนแล้ว คนปรุงไปไหนแล้ว คนหั่นผักก็หาย ผักตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมกำลังออก
ดูดิ
ทำน้อยๆ
ดูผัก นี่คือส่วนที่ทิ้ง <laughs> โอ้ยพี่น้อง ได้ทิ้งว่ามันจะกิโลนี่ผัก ดูเหลือซ้ำนี่
แต่ทำนี่ครับ
นี่แหละ ที่ส่วนที่ทิ้งก็จ่ายเงินคือกัน
เนี่ย
ถั่วงอกงามๆเลยนะ
นะ
ร้านเราอะไรขายดี
ไข่
ผัดไทย ไก่เม็ด
ผัดไทย
ไข่กะเพรา
ไข่กะเพรา
มัสมั่น
มัสมั่น
มัสมั่น เขียวหวาน
แกงแดง
แกงแดงเขียวหวาน
ก็มันก็ขายดีทุกอย่าง
เนี่ยขายดีทุกอย่างครับผม
ทุกอย่างนะ
<laughs> ขายดีทุกอย่างคะแนน
เวลาคนเขามาถามผมผมก็บอกทีแรกเขาผัดไทยแล้วเขาถามอะไรอีกผมก็บอกทุกอย่าง
เนาะมันก็ขาย
เนี่ย ก็อะไร
ครับมันก็
ดีทุกอย่างอะเนาะ
เออครับ
ออกทุกวันนะ
นะฮะ
เนี่ยเนี่ย
ครับใช่
เออ
แต่ผัดไทยนี่ส่วนมากจะไม่พลาดสักบินนะ
มาครับเยอะ
ครับ
เมื่อวานนี้ป้าเห็นบินใหญ่บินหนึ่ง
เออฮะบิลแรก
ครับบิน200
200 กว่า
200 กว่าเห็นบินยาวเลย
230 40 เนี่ย
ครับผมจ้ะ
โอเคผัดไทยไหม
ไม่มี
ไม่มี
เป็นของโรงเรียนน้องน้องอาม่า
<laughs>
เป็นของครูเป็น
ของ
อ๋อของ
ครูอามา
ครูเออครับผม
โรงเรียนโอเค นะ หนาวตรงช่วงน้ำชามากอด
ครับ
อุ่นดี พูดเรื่องอะไรนะน้องอาม่า
เอามาเนาะ
สงสารมันเนาะ
ครับสงสาร
อืม
เล่นพลุพี่น้องเอ้ย มือด้วน
อันนี้ครับ
น้องของคนทำงาน
ครับ ที่แรกพ่อเขาก็ตรวจเลยครับก่อนออกไปเนาะ
อือฮึ
แต่ไปเจอไฟแช็กอยู่สองอัน
พร้อมเป็น
ตรวจก่อนสิออกจากบ้านนะครับวันที่หนึ่งเนาะครับที่มันเกิดอุบัติเหตุก็ตื่นเช้ามากับวันที่หนึ่งมันก็
อ่าฮะ
สงสัยมันก็สิเตรียมซื้อไว้แล้วแหละสิไปจุดนะครับ
อือฮึ เราพอมันตรวจพร้อมว่ายึดไฟแช็กไว้เหรอ
ยึดไว้ครับ
เราไม่เอากันไหนมาอีก
สงสัยไปซ่อนไว้ข้างนอกหรือไปเอากับเพื่อนมาหรือเปล่าครับ
คนมันดื้อเนาะ
ครับแม่น ขนาดพ่อแบบเบิ่งแล้วเบิ่งอีกโอ้ย
คนถึงข้าวน่ะเนาะ
ครับ
อืมอืม
แล้วฮุกก็ไม่ได้ซื้อนะมือสองเก็บได้เอามา
ใช่ครับ
โอ้
จุด
อืม
อ๋อ
ขาดเลย 3 นิ้ว
ครับอ่า
อืม
อ่า
อีกสองนิ้วก็หัก
ฮะ
หักหักครับหักแบบว่า บิดรูปร่างนะครับ คือมันต้มมัน
แตกร้าวร้าวเลย
คือทั้งมือนี่พังเลยไปเถอะน่ะ
เกือบพังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันกลับมา
2 นิ้วนี่ไปแน่
ไปแน่ๆครับแล้วนิ้วนี้ไม่มีกระดูกข้างใน เขาเอาไม้คล้ายๆไม้อะไรนะครับไม้เสียบครับ
ๆส่ง
จะแหย่เข้าไปคือมัน
อือ
ไม่มีกระดูกแล้ว
อืม
อาจจะได้ตัดทิ้งเพราะว่ามัน
แล้วอีก 2นิ้วนี่ล่ะ
คาบโรกัน หัก
อีจ้ะ
ครับ
คุ้มเลยกับความสนุก
แมนครับ
สนุกตรงไหนไม่เห็นสนุกเลย
ใช่
อืม
ตอนที่น้องเขาโดนน่ะต้มใส่หน้าน่ะเขามึนไประยะหนึ่งเลยนะครับแล้วเขาแบบครับเหมือนจะแบบหูดับตาปิด
สลบอ่ะอืม อืมอืม
พอลืมตาขึ้นมาเห็นมือตัวเองแบบ
เลือดกระฉูดใช่ไหม
ครับก็เลยกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็วิ่งกลับบ้านนะครับ
อืม
ครับแต่มันก็สายไปแล้ว เพราะว่า ถ้าจะหาเศษเนื้อมาต่อมันคงมัน
มันบ่เป็นขาดเหมือนกับขาดมันก็โดนตัดอะเนาะมันระเบิดมันก็ออกไปชิ้นอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมัน ใช่ครับมันเละเป็นชิ้นเลย
แล้ววันนั้นอยู่ๆอาม่าหายไปเราก็ว่าเอ๊ะมันหายไปไหนวะ
ครับ
อันนี้บอกว่ามีไปธุระน้องมัน
ครับ
บอก
โอ้โห
พอวันหลังมันกลับมาบอกไปช่วยกันหานิ้วบอกเออ
ใช่ครับช่วยกันหานิ้ว แต่มันเป็นเศษไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถหามาต่อได้แล้ว
เนาะ อืม เนาะผัดไทยเนาะ
ครับผม
ผัดไทยร้านนี้ขายดีมากจะบอกให้
อืม
แล้วก็ ถ้ามาซื้อหน้าบ้านนะ
เรามีส่วนลดให้ครับ
เรามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อหน้าบ้านอ่านกลับหัวกลับหางป่ะเนี่ย
ไม่กล้าครับ
ผัดไทยไก่ มีผัดไทยกุ้งมีผัดไทยเนื้อมีผัดไทย เต้าหู้ ผัดไทยที่เมืองไทยนี่มีแต่ผัดไทยกุ้งเนาะ
ตามส่วนใหญ่
แต่ทีนี้เราทำขายตามใจลูกค้าไง ลูกค้าเรียกร้องมาเราก็ขาย บางทีเขาบอกอยากจะได้ผัดไทยเนื้ออย่างเงี้ยไปหาเมืองไทยไม่มีนะ
นะครับอืม
ร้านเรามี มัสมั่นก็ขายดี พวกกะเพราก็ขายดี แล้วก็จะมี จักรยาน มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์นั่นแหละ แล้วก็ รถบริการรถ ส่ง
ว่าอยู่เขตไหนว่าเราสามารถ
ก็ดูว่า
ไปด้วยกันได้ไหม
ลูกค้าอยู่ตรงไหน
ครับผม
รถอยู่ตรงไหน
ครับ
รถเราไหนคันไหน
รถเราคันที่จะกลับมาก็มีคันนี้ครับ
โอ้คันนี้ใกล้จะถึงร้านละ
ครับผมใกล้จะถึงร้านร้านเราอยู่ตรงนี้
แล้วนี่อีกคันหนึ่ง
ครับอีกนี่คันหนึ่งแล้วก็นี่คันหนึ่งครับ
ในอีกคัน นู่นอีกคันหนึ่ง
ครับผม
เราติดตามได้ใครอู้งานนี่รู้มั้ยล่ะ
รู้ครับผมแล้วใครไปนอกเขตแบบนี้ก็รู้ได้หมด
อ๋อ ใครไปนอกเขตก็รู้อ๋อโอเคติดตาม
ครับผม ครับ
ผัดไทย เอาไปเลย พาสต้า
ยังไงแกนี่เรา
โอเค ถ้าเป็นแกง
เป็นแกงนะครับสองทบ
มันจะได้ไม่เหี่ยใช่ไหม
ครับ
แต่มันไปเหี่ยแล้วเขาสิด่าใช่ไหม
ไม่ได้ มันเหี่ยแล้วเขาจะด่าเอา กับข้าวขาวที่หนึ่งนะครับ
สวย
เอาสวย อันนี้ผัดไทยจะอยู่ด้านบนสุดเพราะว่ามีมะนาว
ผัดไทยเนี่ย มะนาวมันจะได้ไม่ มะนาวมันจะได้ไม่โสน
ครับผม
ใช่ไหม
เนียนครับ1 2 3
โอเคครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บคล่องแคล่วนะทำมากี่วันแล้วเนี่ย
อ๋อ เมื่อวานนี้ครับ
โอเค ฝนตก ฝนตกล่ะป้า ฝนตก เก็บร้านละจ้า เอาให้สรอโอเคเจอกันพรุ่งนี้
ได้สวัสดีครับ เข้าไข่กันแล้วนะ
อย่าลืมเอาบัก ผักขึ้นมานะ
ครับผม
ฝนตกอ่ะ อีกขนาดไปบ้านกันนะ เกะด้วย
เจอกันครับ
ปิดร้านละ กลับบ้านแล้วพี่น้อง ฝนตกอย่างแรงเลย โอ้ เป็นตาสงสารนั่นเด็กส่ง จักรยานน่ะแม่ พวกเกิน พวกขับรถส่นก็ พวกขับรถก็ยังว่าโอเคเนาะ บ่เปียก คนจักรยานน่ะนะ สงสารอยู่ดอกแต่ก็จะทำง่ายได้เนาะ กลับบ้านก่อนฉัน เท่านี้แหละพี่น้อง มาหากิน ก็ยากเนาะ ฟ้าอากาศ เท่านี้แหละจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า